เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Chevrolet ออฟต้า ครับ สวยด้วยถูกด้วยครับ เจ้าของขายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ มีจอด้วยครับ มีจอกล้องหน้ากล้องหลังด้วย นะครับ รถขับได้ปกตินะครับ ราคาถูกๆนี้ขับได้ปกติ เล่มเอกสารก็มีให้ครบครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ เป็นเกียร์ออโต้ครับ ภายในเกียร์ออโต้ เบาะหนังสภาพดี ห้องโดยสารสะอาด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงสวิตช์แผงประตูตัดลายไม้ครับ สวยหรู ราคาสุดคุ้มครับ ติดแก๊สด้วยครับ ขับขี่แบบประหยัดครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ตัวแก๊สนี่เจ้าของยังไม่ได้ลงเล่มนะ เพิ่งติดมาใหม่ๆ ยังไม่ได้ลงเล่ม สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ